จัดเลยครับ สวัสดีครับ หล่อที่สุดแล้วครับ ในสมาคมลูกเหล็กในสนามบิน หล่อที่สุดแล้วครับ
หล่อคนที่หาไม่เจอแล้ว
หล่อที่สุดแล้วป่าโตหล่อที่สุดแล้ว แต่งตัวไม่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ แต่ คนมันอยากอะ อยากก็อยากจะมาเล่น สำหรับ วันหยุดนะครับ ขอให้เพื่อนมี ความหยุด ความสุขในวันหยุดพักผ่อนครับ พูดก็พูดผิด ถูกถูกผิดผิด เพราะมันตื่นเต้นความหล่อของตัวเอง
ใช่ไหมป๋า
อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ใส่ใจสุขภาพรักษาสุขภาพ คนโสดก็อย่างนี้นี่คนนี้ก็โสดนะครับเพื่อน คนนี้ก็โสดครับ ดูกล้ามครับเป็นมัดเลยดู สุดยอดผู้ชายคนนี้ บ๊ายบาย